แม้ส่วนสูงเป็นรอง มายู กัปตันญี่ปุ่นเผยเบื้องหลังแนวคิดทำทีมชุดนี้สู้ได้ทุกชาติ ทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่น ภายใต้การคุมทีมของเฟอร์ฮัด อักบาลาส โค้ชชาวตุรกี ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก หลังจากที่สร้างผลงานในเวทีระดับโลกได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทัพนักตบลูกยางสาวญี่ปุ่น สามารถคว้าอันดับ 4 ในรายการ Nations League 2025 รวมทั้งเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย ซึ่งทีมญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 6 เดือน นับตั้งแต่ที่โค้ชชาวตุรกีวัย 39 ปี โดดเข้ามารับงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุด มายู อิชิกาวะ กัปตันทีมลูกยางสาวญี่ปุ่น ได้ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังความสำเร็จของทีมชุดนี้ว่า เกิดจากทัศนคติการเล่นที่เปลี่ยนไป นับตั้งแต่ที่เฟอร์ฮัด อักบาลาสเข้ามาคุมทีม และบอกให้พวกเธอเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ด้วยการกล้าที่จะเล่นมากขึ้น อย่างที่รู้กันดีว่า นักกีฬาของญี่ปุ่นนั้นไม่ได้สูงเหมือนกับผู้เล่นประเทศอื่นๆ ทำให้ที่ผ่านมานโยบายพื้นฐานของเราก็คือ ลดการเล่นที่มีความผิดพลาดในเกมลง แต่ตั้งแต่ที่เฟอร์ฮัดเข้ามาคุมทีม เขาบอกพวกเราว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ แต่ควรมีความพยายามที่จะแก้ไข และต้องเล่นเกมรุกที่ดุดัน ด้วยการปลูกฝังทัศนคติเชิงบวกเหล่านั้นทำให้เขาสามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้เล่นได้มากในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และทีมก็เปลี่ยนแปลงไปมาก ฉันคิดว่าผู้เล่นแต่ละคนกำลังทำสิ่งที่กล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าบางครั้งความผิดพลาดก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ แต่ฉันคิดว่าทุกคนกล้าที่จะทำมัน และคิดว่าสิ่งนี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ นับตั้งแต่เราสร้างทีมนี้ กัปตันสาววัย 25 ปีกล่าวกับสื่อบ้านเกิด แล้วแฟนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะ